ช่วงนี้ฝ่ายหนุนให้อังกฤษอยู่กับสหภาพยุโรปต่อไปน่าจะหายใจคล่องขึ้นนะครับเพราะว่าผลสำรวจออกมาในทิศทางเดียวกันว่าคะแนนกำลังนำอยู่คุณณัฐาครับแบบนี้มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าสหภาพยุโรปไม่ว่าจะขัดแย้งจะโกรธกันกับอังกฤษอย่างไรก็ยังแยกออกจากกันได้ยากนะครับ
คงจะยากค่ะ เพราะว่าสหภาพยุโรปจับตามองการลงประชามติของอังกฤษครั้งนี้อย่างใกล้ชิด และถึงแม้ว่าอาจจะอยู่ด้วยกันแบบไม่ค่อยจะรักกันแนบแน่นเท่าไหร่ ก็คงจะไม่ต้องการให้อังกฤษแยกตัวหรือว่าอยากขาดออกจากสหภาพยุโรปในการลงประชามติที่เรียกว่า Brexit ในครั้งนี้นะคะ มาดูความสัมพันธ์ของอังกฤษในสหภาพยุโรปค่ะ อังกฤษเข้าเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกรวม ยี่สิบแปด ประเทศ เข้าร่วมเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่แล้ว ซึ่งถ้าตัดขาดจากกันก็หมายความว่าจะเป็นการสะบั้นความสัมพันธ์ที่ยาวนานถึง สี่สิบสาม ปี ขณะนี้ อี ยู มีสมาชิกถึง ห้าร้อย ล้านคน และได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าสหรัฐ ใหญ่กว่าจีน เพราะฉะนั้นผลกระทบที่จะตามมาถ้าอังกฤษออกจาก อี ยู ใหญ่หลวงแน่นอนค่ะ และมีการสำรวจโดยสำนักวิจัยของ Pew Research Center แห่งสหรัฐก็ได้ ไปสอบถามความคิดเห็นของผู้คนใน สิบ ประเทศในสหภาพยุโรป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยที่จะให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรป ถึงแม้จะไม่ค่อยพอใจแนวทางในการบริหารของสหภาพยุโรปเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผู้ลี้ภัย เรื่องของการแก้วิกฤตเศรษฐกิจ แต่ก็เห็นว่าโดยรวมอังกฤษอยู่ด้วยกันรักกันต่อไปจะดีกว่าค่ะ และสำหรับความคิดเห็นของผู้คนใน อี ยู ถ้าไปดูกลุ่มสมาชิกที่เป็นสมาชิกรุ่นเก่านะคะ ฝรั่งเศส สเปน เยอรมนี อังกฤษ สนับสนุน อี ยู ให้อังกฤษอยู่ใน อี ยู ต่อไป แต่ว่าสนับสนุนความเป็น อี ยู น้อยลง ต่างจากกลุ่มประเทศใหม่ที่เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์และฮังการี ซึ่งประเทศเหล่านี้มีแรงงานรุ่นหนุ่มสาวมากมาย เห็นความสำคัญของ อี ยู ว่าถ้า อี ยู คงอยู่อย่างแข็งแกร่ง ก็จะเอื้อต่อคนทำงานรุ่นหนุ่มสาวให้เดินทางไปในกลุ่มประเทศสมาชิกได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นค่ะ และอีกหนึ่งความเห็นออกมาก็คือความกลัวว่าประเทศอื่นๆจะมีพฤติกรรมเลียนแบบอังกฤษถ้าออกจากสหภาพยุโรปจะไม่ถึงขั้นลงประชามติ แต่ก็อาจจะมีความพยายามกดดันให้รัฐบาลของตัวเองไปต่อรองกับรัฐบาลกลางของสหภาพยุโรป หรือว่าธนาคารกลางซึ่งอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม เงื่อนไขต่างๆก็จะต้องถูกผลักดันมากขึ้น และหมายความว่าจะนำไปสู่การปฏิรูปสหภาพยุโรปที่หนักหน่วงมากขึ้นนะคะ สวีเดน เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศสจับตามองการลงประชามติครั้งนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ และสำหรับความเห็นที่ออกมานะคะ ขาใหญ่ประจำสหภาพยุโรปหนึ่งประเทศก็คือเยอรมนีแน่นอน อังเกลาแมร์เคิลบอกมาแล้วว่าขอให้อังกฤษอยู่ต่อไปเถอะ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสหภาพยุโรป แต่อีกหนึ่งความเห็นจากอีกฝั่งหนึ่งของมหาสมุทรแอตแลนติกจากโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าผมรู้จักสหราชอาณาจักรดี และคิดว่าจะสถานะดีกว่าถ้าออกจาก อี ยู ขณะนี้ในการรณรงค์ตามท้องถนนในประเทศอังกฤษนะคะ อย่างที่กรุงลอนดอนก็จะเห็นป้ายนี้สำหรับกลุ่มที่สนับสนุนว่าอย่าออกจาก อี ยู เลย เพราะถ้าออกก็จะเห็นภาพแบบนี้ก็คือบอริส จอนสัน อดีตนายกเทศมนตรีของอังกฤษ จูบกับโดนัลด์ทรัมป์ก็คือหมายความว่าจะมีความสัมพันธ์กันในเชิงที่ออกห่างจาก อี ยู มากยิ่งขึ้นค่ะ แต่วันนี้มีข่าวดีสำหรับคนที่สนับสนุนให้อยู่ต่อ นักฟุตบอลชื่อดังเดวิดเบคแฮมระบุว่าอนาคตของอังกฤษจะดีสำหรับคนรุ่นใหม่ คนรุ่นเด็กๆที่จะเติบโตขึ้น อยู่กับสหภาพยุโรปต่อไปจะดีกว่าค่ะ คุณวราวิทย์คุณพรวดีคะ
เอเชียเองก็จับตาการลงประชามติในครั้งนี้นะคะ วันนี้ตลาดหุ้นเอเชียก็ดูเหมือนว่าจะสดใสขึ้นมาค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมีเสียงขู่นะคะ ว่าถ้าแยกอาจจะเกิดภาวะตื่นตระหนกในตลาดหุ้นหรือว่า Black Friday จะเกิดยังไงได้คะคุณณัฐฐา
เป็นเสียงตื่นตระหนกมากนะคะว่าถ้าผลการนับคะแนนที่ออกมาจะปิดวันที่จะปิดสี่ทุ่มของ ยี่สิบสาม มิถุนายน ถ้าผลออกมาปรากฏว่าอังกฤษออกจาก อี ยู ก็คงจะเป็นวันศุกร์ที่ทะมึนดำนะคะ และทำให้เกิดผลกระทบไปทั่วโลกลอเรนซ์ซัมเมอร์ออกมาเตือนแล้วว่าถ้าอังกฤษออกจาก อี ยู จริง อาจจะถึงขั้นส่งผลให้เศรษฐกิจโลกถดถอยค่ะ คุณวราวิทย์คุณพรวดีคะ
ครับเอาละครับขอบคุณ
ค่ะ